สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี่เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะเซียนกทมนะคะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะเซียนกทมได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องได้มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะวันศุกร์เนาะค่ะที่สองธันวาคมเนาะค่ะก็ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องได้มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วมาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะ เซียนกทมนะคะพี่น้องค่ะเซียนกทม วันที่สามสิบที่ผ่านมานั่นเนาะค่ะพี่น้องของเซียนกทมกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะแต่ว่ามือนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเซียนกทมเนี่ยเนาะค่ะสายวิ่งสายลูดนี่อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะเลขวิ่งก็อาจสิกอดข้อกันมาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะที่แอดได้บอกไปได้หลายคลิปเนาะค่ะพี่น้องว่าเลขวิ่งนี่อาจสิบกอดคอกันมาก็ได้เด้อค่ะ ค่ะ ก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ของเซียนกทมวันที่สามสิบที่ผ่านมานั่นก็เข้าเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งก็คงจะโชคหมานกันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวแอดเขียนเสร็จแอดก็จะสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะว่า เซียนกทมให้มาตัวไหนเน้นตัวไหนเนาะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังเนาะค่ะที่ติดตามทางช่องคองพารวยเนาะค่ะแนวทางของลาวพัฒนาเซียนกทมเนี่ยเนาะค่ะก็อาจจะได้ รับทราบกันเนาะค่ะว่าของเซียนกทมก็เข้ามาตลอดเนาะค่ะบ่ว่าเลขวิ่งบ่ว่าจับคู่เนาะค่ะก็จะเข้ามาตลอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะนี่ ค่ะแนวทางของเซียนกทมนะคะลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะวันที่สองพฤศจิกายนวันที่สองธันวาคมหกห้าเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเซียนกทมก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะวันที่สามสิบที่ผ่านมานี่เนาะค่ะของเซียนกทมกับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะล่างเนาะค่ะหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ก็หลุดไปก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะมือนี้ก็ ให้มาแบบด่วนๆแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็จะเอามาฝากเนาะค่ะอาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่สามวันเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่สองธันวาคมหกห้าเนาะค่ะพี่น้องก็เซียนกทมก็ได้ให้มาแบบด่วนๆแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยก็มีเขามีรุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามานำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะมานำเสนอให้พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางและพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะกับวิเคราะห์เบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังเนาะค่ะสองธันวาคมหกห้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเซียนกทมนะคะบนวิ่งลูดสามกับสี่เนาะค่ะจับคู่คือสามหก สามเจ็ด สามแปดเนาะค่ะสี่หก สี่เจ็ด สี่แปดเนาะค่ะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดเนาะค่ะอันนี้บนนะคะล่างเนาะค่ะวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะจับคู่คือศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกเนาะค่ะหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกเนาะค่ะสอง สี่ สอง ห้า สอง หกเนาะค่ะนี่ก็คือ ที่เซียนกทมได้จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้องพี่น้องก็ถ้าบ่มักตัวที่เซียนกทมเน้นให้เนาะค่ะ พี่น้องก็สามารถจับวินได้เด้อค่ะพี่น้องสายวิ่งสายรูดเลขวิ่งนี่อาจจะมานำกันก็ได้เนาะค่ะสามกับสี่ยังทีเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือศูนย์กับหนึ่งยังสิก็อาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งดีๆเนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณเซียนกทมหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในวันที่สองธันวาคมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองธันวาคมก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ ได้มาแบบด่วนๆแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่า เซียนกทมเน้นตัวใดให้เนาะค่ะสำหรับบนและล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนจับคู่เนาะค่ะพี่น้องบนจับคู่คือสามหก สามเจ็ด สามแปดเนาะค่ะกลับมาเน้นเนาะค่ะว่า มาลุ้นกันว่า เซียนกทมจะเน้นให้ตัวไหนตัวที่แอดฉีดนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องตัวเพิ่นเน้นเนาะค่ะ ตัวที่เพิ่นเน้นให้เนาะ ค่ะ ล่างเนาะค่ะพี่น้องล่างเน้นที่นี่เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งสำหรับลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะวันที่สองเนาะค่ะธันวาคมหกห้าเนาะค่ะได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ และแอดจะอ่านสรุปให้ฟังเนาะค่ะสองธันวาคมหกห้าลาวพัฒนาเซียนกทมบน วิ่งรูดเนาะค่ะสามกับสี่เนาะค่ะจับคู่สามหก สามเจ็ด สามแปดเนาะค่ะสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดเนาะค่ะอันนี้บนนะคะตัวเน้นคือสามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดเนาะค่ะพี่น้องนี่คือตัวเน้นบนเนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะ ล่างคือ วิ่งลูดนะคะศูนย์กับหนึ่งหรืออาจจะกอดข้อกันมากก็ได้เนาะค่ะพี่น้องจับคู่คือศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกเนาะค่ะสอง สี่ สอง ห้า สอง หกเน้นที่ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะคะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เซียนกทมก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะหวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งมักตัวใดก็จัดคัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะพี่น้องลำลำรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ